สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าชาวเกษตรและช่างร้อยแปด เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ เนี่ยศัตรูร้ายของ ต้นกระท่อมครับ นี่ครับ นี่ครับ กัดตรงไหนแหว่งตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆดู นี่ นี่มาถ่ายดูกลางคืน เพราะไอ้ตัวนี้ก็หากินตอนกลางคืน นี่ครับ เก็บมาหนึ่งตัว มีอีกไหม กัดตรงไหนแหว่งตรงนั้นนะครับ นี่ครับ กลางวันไม่เจอนะครับ เจอกลางคืน กัดตรงไหนแหว่งตรงนั้น อ่า นี่อีกตัวหนึ่งครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆดู เห็นใช่ไหมครับ นี่ครับศัตรูของ อ่าใบกระท่อม ยก อ่าจะบิน นอกจากไส้เดือนแล้วเฮ้ย นอกจาก ปลีที่แบบแบบดูดแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ เหมือนกันครับ กัดตรงไหนแหว่งตรงนั้น โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องเกษตรช่างร้อยแปดด้วยนะครับ สวัสดีครับ